ฝูงชนชาวลาวจำนวน สองแสน คน จากหลายๆ แขวง ได้มารวมตัวกันเพื่อร่วมงานบุญธาตุหลวง ซึ่งเป็นงานประเพณีประจำปี และถือเป็นงานบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในบรรดางานบุญทั้งหมดของประเทศ ก่อนที่จะมีพระราชดำรัสเปิดงาน พระมหากษัตริย์และพระราชินีลาว องค์มกุฎราชกุมารและพระชายา พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ระดับสูงของรัฐบาลท่านอื่นๆ ได้ทรงเข้าร่วมในขบวนแห่ทางศาสนา โดยมีการอัญเชิญพระเสลี่ยงเข้าไปยังพระอาราม เพื่อประกอบพิธีสวดมนต์ ถือเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของชาวลาวที่จะถวายเครื่องอุปโภคบริโภคแด่พระภิกษุสงฆ์ในโอกาสสำคัญต่างๆ และเนื่องจากงานบุญนี้เป็นงานที่ใหญ่ที่สุด จึงมีการถวายสิ่งของแด่พระภิกษุสงฆ์เป็นจำนวนมาก ซึ่งเครื่องถวายทานเหล่านี้จะถูกนำไปแจกจ่ายแก่คนยากจนในภายหลัง ต่อมาพระมหากษัตริย์และพระราชินีได้เสด็จไปยังพลับพลาที่ประทับ เพื่อทอดพระเนตรการแสดงดนตรีและการเต้นรำแบบสกอตแลนด์ ซึ่งแสดงโดยกองทหารอังกฤษ สังกัดกองพันทหารราบไฮแลนด์ อาร์ไกล์และซัทเทอร์แลนด์ พวกเขาเดินทางมายังประเทศลาวจากสิงคโปร์และมาเลเซียเพื่องานนี้โดยเฉพาะ นอกจากนี้ยังมีสมาชิกจากโรงเรียนฝึกทหารของอังกฤษ ซึ่งมาจากสิงคโปร์เช่นกัน มาร่วมแสดงยิมนาสติกและการกระโดดแทรมโพลีน คณะนักแสดงเหล่านี้มีแคมป์ที่พักพิเศษระหว่างที่มาเยือนประเทศลาว สำหรับเด็กๆ ส่วนใหญ่ที่มารวมตัวกันรอบแคมป์เพื่อชมการแสดงเหล่านี้ การแสดงแทรมโพลีนถือเป็นจุดดึงดูดความสนใจหลักในงานบุญธาตุหลวงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่